ทุกส่วนราชการระดมกำลังช่วยเหลือประชาชนเหตุปะทะแนวชายแดนไทยกัมพูชาเน้นความปลอดภัยบรรเทาผลกระทบ ทุกคนครับกดหัวใจแสดงพลังคนไทยให้กัมพูชาได้เห็นหน่อยครับจากสถานการณ์ความตึงเครียดในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาครับโดยกองทัพกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มเปิดฉากโจมตีฝ่ายไทยของเราก่อนครับทำให้ทหารและพลเรือนต้องเสียชีวิต และก็ได้รับบาดเจ็บหลายคนครับในการนี้ครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโรงครัวพระราชทานเพื่อสนับสนุนการประกอบอาหาร และดูแลชาวบ้านและผู้อพยพ สร้างขวัญและกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนขณะที่ทางกระทรวงและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนครับต่างร่วมใจกันวางแผนบริหารจัดการรองรับสถานการณ์ที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนให้ครอบคลุมตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานนั้นๆครับเช่นการเตรียมความพร้อมด้านพลังงานให้เพียงพอต่อความต้องการ การเสริมเที่ยวบินรับคนไทยในกัมพูชากลับประเทศ การเตรียมพร้อมรับมือจากเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลในพื้นที่เสี่ยง การดูแลสุขภาพความเป็นอยู่ของประชาชน การดูแลกลุ่มเปราะบาง การสั่งปิดโรงเรียนในพื้นที่ปะทะเพื่อความปลอดภัย การอำนวยความสะดวกในระบบสื่อสารโทรคมนาคม ให้กับกองกำลังทหารในพื้นที่ครับ และติดตั้งจุดบริการฟรี Wi-Fi ในพื้นที่บริเวณศูนย์พักพิงชั่วคราว เพื่อให้บริการแก่ประชาชนครับ ทุกคนช่วยกันในบทบาทหน้าที่ของพวกเราเอง พวกเราชาวบ้านนะครับประชาชนก็มีการส่งกำลังใจส่งน้ำส่งอาหารไปให้ทหาร นี่แหละครับช่วงเวลาแห่งการแสดงพลังของคนไทยพวกเราทุกคนครับกดหัวใจส่งกำลังใจให้ด้วยครับ